สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาดูอะไร สวยดี เราชอบ ดูซอยนี้นะ เห็นธงไหม ธงชาติเดนมาร์ก เป็นอะไรที่มันเหมือน มีความภูมิใจ คือเขาคิดยังไงเราไม่รู้เนาะ แต่เราเห็นอย่างนี้ เราเห็นธงชาติเขาเราก็ภูมิใจ คือทั้งซอยนะคะ ทั้งซอยเนาะ เขาจะมีธงชาติทั้งซอย เพราะว่ามันมีคนซอยนี้เขาจะมีวันเกิด คืออันนี้คือเป็นเพื่อนบ้านที่ร่วมยินดี ร่วมอวยพรวันเกิดเนาะ ให้กับทุกคนที่อยู่ในซอยนี้ อยากแบ่งปันว่าความน่ารักของชาวต่างชาติก็มีนะคะ ก็เนาะ ความน่ารักเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรายิ้มได้ อันนี้ก็คือความน่ารักของชาวต่างชาติค่ะ สวยค่ะ เนาะ ธงชาติ วันนี้ลุงแหยนจะซ่อม จะเอารถไปซ่อม เพราะว่ารถที่เป็นรถพรวนดินนะคะ มันเสีย ไม่รู้เสียยังไง แกพยายามซ่อมแล้ว 2 วัน มันก็ใช้ไม่ได้ แกก็เลยจะเอาไปให้ช่างทำให้ เดี๋ยวถอยรถมา อันนี้เป็น เราเอาต้องใส่อย่างนี้แล้วก็มัดอย่างแน่นหนานะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ให้ดูเล็กๆน้อยๆ น่ารักน่ารัก ความน่ารัก ความดี ความ ยังไงดีอะ จะพูดยังไงดีอะ ความสุขเล็กๆดีกว่า ความสุขเล็กๆที่ได้รับ ทุกที่มีความสุขค่ะ ทุกที่มีความสุขเล็กๆที่ได้รับเนาะ แต่เพียงแต่ว่าจะถ่ายทอดออกแบบไหน จะถ่ายทอดออกยังไง ถอยมาแล้ว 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 สุขสดชื่น ตึ๊ด เอาไปซ่อม ซ่อมเครื่องพรวนดิน อยากให้ทุกคนมีความสุข อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มเนาะ แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขที่มาอยู่ที่นี่ อยากให้เป็นพลังแล้วก็แรงผลักดันให้สายฝอทุกคน ที่คิดว่าอยากรู้ว่าเมืองนอกเป็นยังไง อะไรเป็นยังไง นี่แหละคือบรรยากาศของเมืองนอก นี่แหละคือชีวิตของฝรั่งบ้านๆของโมนา แล้วก็ของลุงแหยนของแฟนเนาะ เสร็จแล้วไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย